ถ้าหากเราไม่อยากตายก่อนกำหนดหรือตายก่อนอายุขัยนะครับหลวงตา
ฝึกสิ ฝึกจิตนี่แหละฝึกตัวเองนี่แหละ หลวงตาเจอพระหลายองค์นะบางองค์มีอายุตั้งหลายร้อยปีอ่ะ300ก็มีเนี่ยบางองค์ที่เสียชีวิตไม่กี่ปีเนี่ยถามท่านท่านบอกจำไม่ได้อายุเท่าไหร่
ครับ
เพราะไม่ได้เกิดกับคนเกิดกับคนตาย ไม่ได้เข้าท้องนะท่านก็ไม่รู้ว่า กี่ปีแล้วท่านไม่รู้ฮะ ท่านเข้าใจท่านก็ฝึกฮะ ท่านไม่ทำงานหรอกทางโลกทางโลกมันเรื่องเดิม วัตถุมันเป็น ไม่เที่ยงไง แต่ถ้าเราฝึกจิตเนี่ยมันแน่นอนไปไกลฮะ ฝึกนานๆเข้าบางคนเนี่ยไม่อยู่แล้วโลกมนุษย์เนี่ยไปอยู่ป่าหิมพานต์นู่นน่ะ ยังมีชีวิตอยู่นะตุ
ครับ
ไปกินอาหารสมบูรณ์ด้วยอาหารป่าหิมพานต์นะ พวกนักบวชทั้งหลายพวกมีความรู้พิเศษอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าฝึกจริงๆเนี่ยนะทุกคนมีทุกคนเลยแหละ
ครับ
แต่ตอนนี้ให้ห่างโทรศัพท์ก่อนก็แล้วกัน
<laughs>
ถ้าห่างได้ก็โอเคแล้ว
ครับ อ๋อ มีญาติธรรมบอกว่าเขาเคยฝึกแบบอดหลับอดนอนแบบฝึกแบบโอ้เอาจริงเอาจัง แต่พอถึงอีกวันหนึ่งมันก็ง่วงนอนไม่เป็นอันทำอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
มันไม่มีประโยชน์หรอกตุ
ครับ
เขาให้ฝึกที่ใจ
อ๋อ
แต่ต้องอาศัยธาตุ
ครับ
บังคับมันไม่ได้ค่อยๆทำหลวงพ่อท่านบอก
ค่อยๆทำ
ค่อยๆทำอย่าหยุด
ครับ อืม
อย่าไปเร่งอย่าไปบีบมัน มันจะแตก นี่เขาแตกเข้าโรงพยาบาลเบอร์
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย นี่พระหลายองค์เลยสมัยก่อนนะ เบอ
อ๋อ
ร์จนไปโรงพยาบาลสวนปรุง
ครับ อืม
ไปฉีดยา
คือทุกอย่างต้องพอดีนะครับ
ก็ดีฮะสบายสบายอารมณ์สบาย
อืม
กินนอนสวดมนต์เนี่ยสบายแล้วล่ะ
ครับ
วันนี้ยังคุยกับชีชีเขาเลยเป็นไงอารมณ์เป็นไงโอ้สบาย ขี้เกียจก็นอน
ครับ
ขยันก็นอนอะไรประมาณนั้น นอนสวดแล้วก็หลับเอาแล้วหลับแล้วไปไหนเพราะส่วนใหญ่ไปกับพระไปทำบุญไปสวดมนต์อะไรเนี่ย
ครับ อ๋อ ไปทำงานในฝันต่ออีก
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
อารมณ์พอตื่นขึ้นนี่หน้ามันก็สดชื่น
อืม คนฝึกกรรมฐานนี่ดูออกที่สีหน้าแววตา
ใช่
ขับรถผ่านสุสานครับหลวงตาทำไมมีความรู้สึกว่ามึนหัวแล้วก็อยากจะอ้วกไงครับ
อ๋อมันหัวอยากจะอ้วกอ่ะ <laughs> จริงๆสุสานนะไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่คนตายนะฮะ คนตายหลายที่นะตายมาจากที่อื่นนะ
ครับ
ก็มาฝังที่นั่น
ครับ
เข้าใจไหม คลื่นมันก็เป็นคลื่นของความทุกข์อ่ะคนตาย
อ๋อ ครับ
เวลาคนไปไหว้เนี่ยมันก็ทุกข์อ่ะอารมณ์ทุกข์อ่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไปไหว้ ศพไหว้ ที่เขาฝังเนี่ย
คือผีแล้ววิญญาณเนี่ยเขาตามกระดูกตัวเองมาหรือเปล่าครับหลวงตา
ไม่หรอกครับบางวิญญาณก็ตามอยู่
อยู่กับกระดูกตัวเอง
ถ้าเป็นติดภูมินะถ้าเป็นสัมภเวสีนี่มานะ
ครับ
ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมหรือไม่เกิดแล้วเขาก็ไม่มาหรอกเขาก็เห็นอยู่นะ
อืม
คนมาไหว้เขานะเขาก็เอ็นดู
ครับ
นะ ภูมิที่ละเอียดข้างบนเขาก็เอ็นดูเรา เขาเอ็นดูเราไง
เอ็นดูเพราะความไม่รู้ไงนะ
ใช่
ระยะที่ทำเขาบอกว่าเวลาสวดอยู่นะครับหลวงตาแล้วมันอยู่ๆมันก็หายไปไหนไม่รู้ครับแล้วก็พอมีสติอีกทีหนึ่งก็สวดมนต์ต่อไงครับไอ้ระหว่างที่มันหายไปเนี่ย
มันไม่ไปไหนหรอกทุก
ครับ
มันหยุดเฉยๆมันหยุดการบันทึก จะเป็นนอนแล้วไม่ฝันหรือนั่งแล้วเงียบไปเนี่ยมันเป็นการหยุดการบันทึกแค่นั้นเอง
อืม
คือความสงบที่ท่านพูดนั่นแหละ
ครับ
ความสงบพอมันจะสงบมันก็ต้องเบา มันก็ต้องวิววิวต้องเบาแล้วมันก็จะหายไม่รู้ไปหายไปไหนมันไม่ไปไหน มันอยู่นั่นแหละ
ครับ
แต่มันไม่บันทึกอะไร
อืม
หูก็ไม่ได้ยินนะ
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกาย ปิดสนิทแล้วฮะ แต่ถ้ามันอยู่ในนานก็ดีดิ
อ๋อ
อยู่สักวันหนึ่งโอ้ยเหมาะเลย ไม่เปลืองอาหารด้วย
ครับ
ลมหายใจก็ 20% น่ะ100มันหายใจ 20% เพราะมันนิ่งไง
ครับ
มันนิ่งมันตอไม้นี่แหละ
อ๋อ เพราะเขาถามว่าไอ้ที่หายหายไปเนี่ยครับหลวงตามันดีไหมหรือว่าเราควรจะต้องมีสติตลอดการภาวนา
มันก็ดีนะ มันมีความสุขนะทุก
อื
คนที่นิ่งบ่อยๆเนี่ยคนที่มีฤทธิ์ในอนาคต
ม ครับ
แต่หลวงตาไม่ไปนะ เพราะมันสุขคนเดียวนะ อยากให้เพื่อนสุขด้วยแล้วก็สวดมนต์ยิ้มไปแล้วก็แผ่ไป เขาเห็นหน้าเราก็ เขานึกถึงเรามันก็เขาก็สบายใจ ตอนเราให้ไง ให้คลื่นที่ดีไง อ้าวตุสังเกตได้เวลาคนสวดมนต์เนี่ย จิตเขาสว่างนะ สว่างทุกครั้งที่สวดนะแม้แต่คิดไปก็ยังสว่างอยู่
ครับ อ๋อ
แต่มันก็สว่างด้วยคิดไปด้วยไง มันไปสองทางไง
ครับ
ถ้าเราอยู่ปกติเนี่ย ทุกก็ต้องคิดอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม <laughs> ไม่มีใครไม่คิดเลยอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก แป๊บเดียวนะไปแล้วไม่รู้ไปไหน ทีนี้ควบคุมมันด้วยบทสวด นั่นนะ ควบคุมด้วยบทสวดให้มันอยู่ใน คลื่นของบทสวด คลื่นของไตรสรณาคมเพิ่งอยู่ในโลกนี้ไง ส่วนนานๆเข้าเบาๆเบาๆมันนิ่งเลยนะฮะ แต่ถ้ามันเพลินเนี่ย ต้องพิสูจน์แล้วล่ะ เดี๋ยวเราเพลินเนี่ย เราก็นึกถึงเพื่อนนึกถึงใครก็ได้ที่รู้จักเราเนี่ย ให้เขาติดต่อมาหน่อยอะไรเนี่ย
อืมครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมสเต็ก นะจ๊ะอะไรพวกนี้ อย่าลืมพิซซ่าหรืออะไรก็ได้
ครับ
ที่รู้สึกว่าเขา พร้อมที่จะ ทำได้นะ
อืม
ไม่ใช่สักล้านหนึ่งนะเนี่ยคงยากแล้วนะอย่างนั้น
อ่า ครับ
มันเกินกำลังเขา เวลานึกก็ดูหน่อยนะ
หลวงตาบอกควบคุมความคิดด้วยบทสวดเนี่ยครับ
ใช่ ถ้าเราสวดเนี่ยมันก็คลื่นของไตรก็มาอยู่แล้วคลื่นของหลวงปู่ก็มาแล้วก็บุญเราในอดีตมันก็มาไง
ครับ
มันก็มาบันทึกที่เราเนี่ย จิตตู้อยู่ที่ไหนนะพลังงานก็อยู่ที่เราเนี่ย ถ้าชินอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงเอา สมมติว่าตัวอยู่กับหลวงปู่ไม่ไปไหนเลย สักพักไปนะมาที่ท่านสักพักมาที่ท่านถ้ามันไปก็มาที่ท่านมาที่ท่านตลอดเนี่ย ท่านกับตัว เป็นหนึ่งเดียวกันไหมเอา สายใยเนี่ยเรียกว่าสายใยของกรรม ท่านก็อยู่กับเราเนี่ยเวลาเรานึกอะไรเนี่ย เราก็จะนึกออก ไม่ใช่เรา ถ้าเราเนี่ยเรานึกออกไม่ได้อยู่แล้ว ตู้สังเกตนะถ้าตู้อยู่กับหลวงปู่นานๆเข้าเนี่ย
ครับ
ในอนาคต10 ปี20 ปี30 40 ปีข้างหน้าเนี่ย ตู้ไม่รู้ธรรมะอะไรเลยนะ เขาถามตู้รู้สึกตอบเขาได้เลย
อืม
พอตอบมาเนี่ยเราก็ได้ธรรมะนั้นด้วย
เพราะบางทีคำตอบนั้นเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
ไม่รู้ฮะ
ครับ
เขาถามมาเนี่ยเราอยู่กับท่าน
อืม
คำถามมาที่เราก็ไปที่ท่านก็มาที่เราก็ไปที่คนถาม
ครับ ครับ
หลวงตาไม่ได้เรียนนะ
<laughs>
หลวงพ่อท่านไม่ให้เรียนนะ เอาจริงๆไม่ได้เรียน
อืม
สวดมนต์บอก ท่านบอกให้อยู่กับท่านอย่างเดียวเลย ในอนาคตเองจะ ตอบได้หมดแหละท่านบอก
ตอบได้หมด
ใช่ เพราะมันเป็นสายใหญ่ครับว่าสายใหญ่
ครับ
มันก็เหมือนทางเรียนทางโลกอ่ะ มันต้องเรียนมันต้องจำเพราะว่าเวลานึกมันต้อง จำได้ไง
ครับ
ถ้าเกิดเราจำไม่ได้เนี่ยมันก็ตอบไม่ได้อะ ใช่ไหม
ครับ
แต่มันยากหน่อยมันต้องโอ้มันต้องเรียนซ้ำๆมันต้อง อ่านซ้ำๆบางครั้ง
อืม
มันจำไม่ได้
กรรมฐานก็ต้องฝึกซ้ำๆเหมือนกัน
เอาก็ซ้ำอยู่กับหลวงปู่นี่นะ
สวดซ้ำๆอยู่กับหลวงปู่
อยากมีเงินก็ซ้ำที่ท่านนั่นนะ
ครับ
อยากมีความสุขก็ซ้ำที่ท่านนั่นนะ
อืม ครับ
อ้าวก็ถูกแล้วล่ะ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องเรียนก็รวยได้ท่านบอก รวยแล้วอย่าเก็บไว้นะ รวยแล้วต้องแจก
ครับ
มาแล้วต้องแจก
มันต้องมาต้องวนไปนะครับ
นี่ มันก็ไปแจกไปหมดแล้วก็ยิ้มให้ก็แจกไป
<laughs>
ถ้ามีนะ
ครับ
ถ้ามีก็แล้ว <laughs> เอาก็ถูก <laughs> เก็บไว้เดี๋ยว โครงการเยอะ เดี๋ยวจะทำโน่นนี่ออกไปทำโน่นเหมือนหลวงพี่องค์นะ สมาธิหลวงตา อยู่ที่วัด ไม่บอกว่าวัดไหน หลวงพี่เป็น เลขาเป็นคู่สวดด้วยโหลวงพี่เก็บอย่างเดียวเลย โอ้คิดว่าเป็นล้านนะ ใช้เวลาประมาณ10 ปีนะบวช10 กว่าปีนะ ไม่เหลือเลยตุสึกไปแล้ว เพราะทรัพย์ไงเก็บไปเยอะ มันก็มีโครงการนะเห็น ใบ ธนาคารเมื่อไหร่ก็ชื่นใจเมื่อนั้น มันขึ้นไปเรื่อยๆนะเลขมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันไม่ออกไปไหน <laughs> จำเป็นต้องออกไปหามัน หาสมุดนี่แหละ <laughs> หาไปเบิก เราก็ต้องซื้อรถซื้อทำธุรกิจนะไปเลยนะเนี่ยเลยไปเลย ไปตามที่ตัวเองชอบเลยไม่ใช่จะไปจังหวัดเลยนะ
อืม
ไปตามที่ตัวเองชอบ
ครับ
ป่านนี้ยังไม่กลับเลย
<laughs>
<laughs> เพราะนั้นตัว อย่าไปสะสมไว้เยอะ
ครับ อืม อย่างกิเลสเนี่ยหลวงตาเวลามันมาทำยังไงเราถึงจะต้องรู้ทันมันครับ
ไม่ทันหรอกฮะ ถ้าทันมันก็ไม่เกิดแล้วล่ะ <laughs> หลวงตาก็ไม่ทันเพราะหลวงตายังเกิดอยู่ ถ้ามันมาก็ถ้ามีก็เล่นเลย เอาก็ซื้อเลยไงมีเงินก็ซื้อเลยไง แล้วเก็บไว้ไง
ครับ
ซื้อเป็นวัตถุไว้
อ๋อ
ซื้อพระก็ได้แพงๆไว้เอาไว้ปล่อยที่หลังนะ
<laughs>
เอ้าก็ถูกแล้วไง
ครับ
ไม่เห็นยากตรงไหนเลย
อืม
เวลาจะไปไหนก็โอ้มา <laughs> ก็ต้องดูก่อนว่า
ครับ
เกี่ยวว่าพอเลี้ยงชีวิตนะไม่ใช่ให้เขาหมด เหมือนกับหลายคนที่ไปถ้ำสมัยก่อนนะ
<laughs> ครับแจกหมดนะครับ
ก็เหลือเลยทำบุญหมดเลยอ่ะ
ครับ อืม
ไม่มีจะกินเลย
ลืมคำนวณ
จะทำยังไง โดนเขาหลอกว่า ถวายแล้วจะรวยไง ยิ่งมากรวยมากนะโอ้โหถวายหมดเลยเพราะต้องการมากกว่าเก่าไง แต่มันไม่ได้แล้วไง
อืมครับ
<laughs> มันจะถวายปั๊บถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยเอาหลวงตาก็จะถวายเหมือนกันถ้าอย่างนั้นนะ
อืม เพราะหลายคนก็เป็นอย่างนี้ครับหลวงตาเขาทำบุญมาเยอะทั้งชีวิตแต่ทำไมชีวิตก็ไม่ดีเหมือน ก็ทำบุญเยอะนะครับ
มันจะไปดีได้ไง ปัจจุบันมันมาจากอดีตเนี่ย
ครับ
อดีตมันยังไม่หมดในกรรมในอดีตเนี่ย
อืม
ไอ้ปัจจุบันที่ทำมาอนาคตโน่น
ครับ
มันคนละคลื่น
ครับ
โหตุทำกำลัง ทำเดือนนี้จะเบิกมากินเลยได้เหรอ
อ๋อ
นอกจากบัตรเครดิตนั่นน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะปวดหัวที่หลังนะ
อืม เพราะส่วนใหญ่ที่ถามอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็คือเน้นแต่การทำทานอย่างเงี้ย
ทานมันก็ดีนะพูดถึงคือสละ
ครับ
คือสละแล้วมันจะไม่หวังอะไรหรอก
ไม่ต้องหวังอะไร
สละที่หวังอะไร ใช่ไหมถ้าตู้มีเมียสละเมียแล้วจะไปเอาคืนมาไหม
อ๋อไม่ครับ
อ้าวก็ถูกแล้วล่ะก็สละไปแล้วอ่ะสละก็คือสละ
ครับ อืม <laughs> อ่า อันนี้เขาถามว่า ห้องพระเนี่ยครับหลวงตาเขาบอกอยู่ชั้นล่างของบ้านแต่ว่าชั้นบนเนี่ยเขาอาศัยในการใช้ตากผ้าทำนู่นทำนี่เขาเลยมีความกังวลว่าเดี๋ยวมันจะไม่ ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
สุภาพ มันไม่สุภาพเหรอ
ว่าซักตากอะไรข้างบน
มันไม่ควรเหรอ
ครับ
โอ้ยมันคนละพลังงานตุ
อืม
มีคนถามหลวงพ่อท่านหลายคนเยอะเรื่องเนี้ย บอกห้อยพระ เองอย่าไปถอดน้องก็อย่าถอด พระก็คือพระเองจะทำอะไรพระท่านก็ไม่เกี่ยว มันคนละคลื่นเข้าใจไหม
ครับ
เหมือนคอนโดสูงๆอ่ะ
อืม ครับ
โห บางชั้นนะพระเต็มเลย
ก็ส้วมมันก็ไล่ลงมานะครับ
ไล่ลงโยมนั้นน่ะอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อ๋อ
เหมือนเองนะผมเองดีก็ไม่ดีก็อยู่กับเองนั่นแหละ
ครับ
เองคิดดีก็คือดีคิดไม่ดีก็คือไม่ดีนะ
อ๋อ
ดีไม่ดีก็อยู่กับเราเนี่ย
ครับ
อย่าไปสนใจได้ทั้งบอก
เราต้องคิดให้มัน
ใช่
เพราะแบงค์พันตกชักโครกเราจะต้องเก็บเลยนะครับ
ถูก <laughs> อย่าว่างั้นเลย ทองตกมาในส้วมยังลงงมเลย
โอ้โห <laughs> เพราะคนเราชอบคิดเล็กคิดน้อยเป็นทุกข์เพราะความคิดอะไรอย่างเงี้ยหลวงตา
ประมาณนั้นแหละคิดไปคิดมาเลยชิน
อืม มันก็ติดพัน
กับความคิด
ครับ
ความคิดเลยพันกันมันก็เลยเบลอ
อืม
สติสตังค์ไม่ค่อยมีคิดมากไง
อ๋อสตางค์เลยไม่มี
คิดไม่หยุด ใช่ คิดมากสตังค์ไม่มีหรอกครับ
อืม
เพราะคิดมากเกินไป
ครับหลวงตาบอกก็
คิดเล็กคิดน้อย
ต้องทำหัวให้มันโล่งๆ
โอ้โหหมอลงเนี่ย
สบายๆครับ
รู้ทุกอย่าง
อืม ไออารมณ์เบาสบายเวลาสวดนะครับหลวงตามันต้องฝึกนานแค่ไหนกว่าจะได้ตัวนี้ครับ
มันไม่นานหรอกตุ เราสวดมนต์ทุกครั้งมันก็บันทึกทุกครั้งนั่นแหละ เราบันทึกตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง มันอยู่ที่ชินในสิ่งไหนเอง ถ้าเราชินอยู่กับพระเนี่ย เราก็รอดแหละ อย่างหลวงตาชินกับหลวงปู่เนี่ยหลวงตายังรอดเลยเนี่ย
ครับ
เพื่อนมันนี่ ไปตายหมดแล้วครับ มันไม่รอด คือมันสั้น อาชีพมันไม่รอดคือมันสั้นมันเป็นทุกข์มันเป็นโรค โรคเยอะ อย่างหลวงตาก็เป็นโรค ไม่มีใครไม่เป็นหรอกแต่มันน้อยแค่นั้นเอง
อืม ถ้าจิต
เวลารักษาก็หายไว
ครับ ถ้าจิตเราอยู่กับพระจริงๆชีวิตเราจะปลอดภัยนะครับ
หลวงตาว่าปลอดภัยนะ หลวงตาเชื่อใครจะเชื่อตามก็แล้วแต่นะ
ครับ
ไม่เคยห่างจากพระ ไม่ใช่มีองค์เดียวนะข้างในอีกนะ ในรัฐประคตก็มีนะ
อืม ถึงเราห้อยไว้แต่เราไม่ได้นึกถึงท่าน
ท่านก็ยังอยู่ ท่านสว่างอยู่เราไม่นึกถึงก็ท่านก็สว่าง
ครับ
อย่างน้อยๆผีเห็นเป็นก็อู้ คนที่สว่างมันก็ไม่กล้าประมาณนั้นแหละ
อ๋อครับ
ถ้าเรานึกถึงท่านความสว่างของท่านกับจิตเราก็เป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
เราก็จะคิดออก สองตัว
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเราไปตัวเปล่าๆเลยไม่ได้มีอะไรไม่ได้ห้อยอะไรแถมความคิดเราก็ยังไม่ได้ เป็นความคิดที่ดี
คือคน คิดคือคนไม่รู้เขาก็ไม่รู้เราห้อยพระทำไม
ครับ
เพราะเขาไม่เข้าใจเรื่องพระพระก็มีรูปมีนามเหมือนคนนี่แหละ
อืม ครับ
เหมือนวัตถุเนี่ย เหมือนเนี้ย มีรูปจริงๆเนี่ย
อืม
นามธรรมคือตรงตามมานั่งเมื่อไหร่ก็ทิ้งพลังงานไว้ฮะ
ครับ
มันก็จะเป็น ถ้าคนเข้ามาสวดในอนาคตเนี่ยหลวงตาไม่อยู่เขาก็จะสวดเพลินๆเอ้าหลวงตามานั่งได้ยังไง มันเป็นพลังงานไง มันจะมีความรู้สึก
อืม หมายถึงว่าคนมานั่งสวดที่นี่พอสวดเบาๆสบายๆอาจจะเห็นหลวงตาอยู่ตรงนี้
ใช่ แต่หลวงตาไม่อยู่
ครับ
ไม่ได้มาแต่ทิ้งพลังงานไว้ไง
อ๋อ ครับ ก่อนนอนนะครับเขาบอกว่าเปิดบทสวดจาก YouTube ฟังแล้วก็นอนจนหลับแล้วก็มักจะสะดุ้งตื่นมาตอนที่หลวงตาสัพเพประจำเลยครับ
ถูก
ทำไมมันถึงเป็นจังหวะแบบนี้
เนี่ย มาถูกทางนะ
ครับ
ไม่ต้องใช้ นาฬิกาปลุก
อ๋อ
มันจะมาเอง อย่าลืมว่าเราสวดเนี่ย นอนเนี่ย ไม่ใช่เรามีเราสวดนะ
ครับ
วิญญาณแถวนั้นเขาสวด
อ๋อ
เวลาเรา พอดีเนี่ยมันก็มีคนมาปลุกเราไง เราไม่มีนาฬิกาปลุกอย่างดีเลย
อ๋อได้เวลาแผ่แล้ว
ไม่เชื่อก็ลองดูนี่วันนี้สวดมนต์ไป6 โมงจะตื่นนึกในใจนะแล้วก็สวดแล้วก็หลับไป6
ครับ
โมงเป๊ะ รู้สึกตัว ในอนาคตไม่ต้องใช้แล้วโทรศัพท์ไม่ต้องใช้ไม่ต้องปลุกแล้ว
อืม ครับ
ใช้กำหนดตัวเองเอา
กำหนดตัวเองได้
ได้ดิ ทำไมจะไม่ได้
ครับ เพราะหลายคนนะครับหลวงตาเมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะเข้ามาสวดมนต์เนี่ยเป็นคนที่นอนหลับยากมากเลยครับ
โอ้ยนะก็หลับแล้ว
พอเริ่มมารู้จักบทสวดมารู้จักหลวงปู่หลวงตานี่โอ้โหพอบทสวดเหมือนเป็นยานอนหลับไงครับ
ไปดูที่ถ้ำมาหลวงพี่คอห้อยเกือบทุกองค์เลย สักพักก็ตรงสักพักก็ห้อยอะไรประมาณนั้น พอมันเพลินเพลินเพลินแล้วก็ชิวก็หลับไป พอสะดุ้งตื่นอ้าวสวดใหม่ เนี่ยถูกทางแล้ว
ถูกต้องไหมครับ
ถูกแล้ว
<laughs> เพราะคนที่จะหลับได้ก็คือคนที่มันสบายครับ
คิดมากนอนไม่หลับหรอก
ครับ
ต้องอาศัยความคิดมาสวดมนต์
อ๋อ
อย่างน้อยพุทธมนต์เข้าที่จิตเรามันก็ไปที่ธาตุเราอยู่ดีอะ
ครับ
เพราะจิตเราควบคุมธาตุอยู่ ไม่ต้องอธิบาย ยากเลยนะ
อ่า ครับ
สวดมนต์ได้อะไรเนี่ยมันก็ได้ทั้งรูปทั้งนามได้ทั้งจิตทั้งกาย
อืม ครับ
แล้วไอ้บทสวดมันมีอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลย มีบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันไปอนาคตนั่นเอง
ครับ อืม
มาที่เราไง
มาที่เรา
ใช่ เพราะเรานำมาไง เราจะไปนำความทุกข์มาทำไมล่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็นำความสุขมาสิ
เพราะอย่างหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ เป็นคนชอบคิดชอบคิดเล็กคิดน้อยเอาเรื่องของคนอื่นเก็บมาคิดคนในครอบครัวมีกี่เรื่องเขาก็เอามาคิดแทนอยากจะช่วยแก้ปัญหาให้เขา
โอ้โห
เนี่ยครับ
ลำบากนะ
สุดท้ายแล้วเป็นทุกข์เองทั้งหมดที่คิดนะครับ
ชิน
ครับ
อาจจะทุกข์นะคือชิน ถ้าหยุดคิดแล้วมันก็ไม่ชินแล้ว
ครับ
แต่ถ้าชินแล้วก็แก้ยากแล้วตอนนี้
อืม
ต้องมาเร่งสวดแล้ว
ครับ
คนที่ชินกับความทุกข์เนี่ยคนที่เป็นโรค ลองเป็นดิ มันจะเร่งหนีออกจากความเจ็บปวด
ครับ
มันก็อยู่กับบทสวดเร่งบทสวดไง
โอ้ ชินในความทุกข์ชินในคลื่นของความทุกข์
ใช่ อยากจะหนีจากมันก็ต้องห่างจากมันก็ใช้การบริกรรม
ครับ
ให้จิตมันไปอยู่กับบทสวดให้มาก
อืม
อย่าให้มันอยู่กับธาตุเรา ถ้าเข้ามาเมื่อไหร่ก็เจ็บเหมือนนั้นน่ะ
ครับ